ครับผมท่านผู้ชม สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่ผมช่องฟิล์มคนบ้านนอกครับการหากินแบบ บ้านๆครับ มื้อนี้ผมจะพาทุกคนมาใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดนี่เลย ด้านหลังเลยครับท่านผู้ชมด้านหลังเลยแม่น้ำครับแม่น้ำกกครับผม แม่น้ำกกที่ไหลมาจากทางไอ้ตัวเมืองเชียงรายครับ มื้อนี้ผมจะมาใส่เหยื่ออย่าง เดี๋ยวผมเอามาให้เบิ่งแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ เหยื่อภาษาบ้านเฮากับ บ้านๆเลยแมงลิ้นหมาครับผม แมงลิ้นหมาครับผม มือนี่ครับเฮาสิมาใส่เหยื่อแมงลิ้นหมาครับ ว่ามันสิหมานบ่ ติดตามรับชมครับไป มันสิคำ สิคำอีกแล้วครับ สองคลิปที่ผ่านมา บ่ได้หยังเลย คลิปนี้เขามาเบิ่งครับ เหยื่อแมงลิ้นหมาจะซอยชีวิตเขาบ่สองคลิปเหี่ยวมาแล้วสองคลิปไป เว้าแล้วก็ไป มาเลยครับ ตามเลยท่านผู้ชม นี่แหละครับท่านผู้ชม ไม้เฮาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นไอ้ ตรงนี้จะเป็นมองไอ้น้ำที่เขาลงครับที่ว่าไปซีดเบ็ดคลิปก้อนๆมานะครับเนาะ มาใส่เลยครับ หลังแรกแหกมานครับพี่น้อง เรียบร้อยครับหลังแรก ไปไปหลังต่อไปกัน ไป ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ใส่มาได้ สองลังแล้วครับ <laughs> ก็เริ่มจะคำเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับการใส่หรือว่าไอ้ หมายเนาะครับเนาะ ก็ขออนุญาตใส่ก่อนครับครับผมไป ไม้ก็จะหกๆแงงหน่อยครับท่านผู้ชม ถางครับถางลุย ไปต่อครับท่านผู้ชม โอ้ย เมื่อยไปครับ อ่ะ ท่านผู้ชมครับมื้อนี้ก็ เดินทางมาสู่การใช้เบ็ด เหยื่อเบิดครับ <laughs> เหยื่อเบิด เบิดเลยครับ แต่ว่าเบ็ดยังเหลืออยู่ครับเบ็ดยังเหลืออยู่ ใส่มาได้ประมาณ สิบกว่าหลังครับสิบกว่าหลัง แล้วก็ด้านหลังนี่เป็นเป็นเป็นผาครับ ด้านหลังนี่จะเป็นผาแล้วก็ชันครับ ก็คือผมเตรียมใส่เดือนมานำ ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าไปไปต่อไม่ได้ครับ มันชันครับ ไป มือเขามาเบิ่งกันครับเขามาลุ้นกัน ว่ามือเขาสิหมานบ่สิถือปลากด ถือปลาอีหยังบ่รู้ละ หรืออาจจะบ่ได้ ติดตามชมครับ มื้อเช้า ผมจะพาไปยามครับ เขามาลุ้นกัน ครับผมไป เจ็ดโมงห้านาทีครับตื่นสายครับไปไปปูเบ็ดครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมไป อ่าครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ถึงหมายแล้วครับ โอ้โหน้ำน้ำน้ำลดครับ น้ำลดเยอะมากครับ เนี่ยบรรยากาศครับยามมื้อเช้าครับ บ่ถึงกับเช้าหรอกครับมื้อนี้ตื่นสวยครับ ก็นี่ก็เจ็ดโมง เดินทางหานาทีครับจากบ้านมานี่ครับ ครับไปโอเคครับเดี๋ยวเราลงไป เบิ่งเหยื่อเราเลยครับเบิ่งเบ็ดเราดีกว่าครับ อือหือ น้ำลด เยอะมากครับ สองหลังนี่ กับหลังทางนั้นก็ เงียบครับโอ้เมื่อคืนใส่ยางตำเลย เดี๋ยวเขาไปเบิ่ง หลังข้างในครับเดี๋ยวไปเก็บหลังข้างในมึงมาก่อน ไป นี่ครับบรรยากาศยังเหมือนเจ้า แล้วเขาเบิ่งหลังข้างในครับ ขนาดใส่ยางตำเลยได้ครับนี่ นี่ครับหลังข้างในห้อง อือหือ อือหือ ยังเงียบอยู่ครับหลังในเขาแบบประมาณนี้เลยครับ ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดจะข้าวกันเด้อครับ ตอนมาใส่นี่ต้องเดินอ้อมนู่นครับ แต่ว่าตอนมาเก็บนี่ เดินลาดนี้เลยครับ เดินลาดนี้ไปเลย ตอนมาเก็บ เพราะว่าเมื่อคืนเมื่อคืนน้ำน้ำจะอยู่บนนี้ครับ อยู่บนนี้เลยครับไป เดินขามาครับ นี่นะครับเมื่อคืนน้ำจะอยู่ตรงนี้เลยครับ มองที่ที่เบ็ดอยู่นี่เลยครับมองที่เบ็ดปากนี่เลย ครับผม โอ้โห ไปครับเก็บเบ็ดแป๊บนึงครับ ไปครับท่านผู้ชม เข้าไป ลุ้นกัน ข้างในต่อครับ มายังมีตัวบ่ ไปครับ บรรยากาศก็ นี่ครับอีกหลังหนึ่งของบ้านเฮาใส่ไว้นี่ครับ นี่ครับ <laughs> โอ้โห นะครับ ใส่ไว้แบบอือหือ เอา น้ำมันบกครับ น้ำมันลดลงเร็วมากครับ เพราะว่าอยู่นี่ก็ใกล้ใกล้แม่น้ำโขงนะครับ น้ำมันก็จะทะลุ ทะลุแบบว่าน้ำมันจะลงโขงไหมครับ จะเป็นเขาเจ้าเอิ้นว่าปากน้ำกกครับ จะไหลลงน้ำโขงครับ เวลาน้ำโขงลด น้ำโขงน้ำโขงลด น้ำกกก็จะลดลงเร็วเหมือนกันครับ เพราะว่าใกล้ก็ปากตรงนี้ครับ ไปไปเบิ้งหลังต่อไปครับ ไป ครับท่านผู้ชมครับ เอาไปลุ้นหลัง ไกลๆสุดท้ายน้ำกันครับ โอ้โห หลังนี้ก็ บ่ติดครับ เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวไปเบิ่งพุ่นก่อนครับ หม้องนี้มันกลมยากได้จังหน่อยครับ โอ้หลังนี้ก็ น้ำมันลดเร็วครับ ไป ไปอีกจังหน่อย อ๋อ หลังนี้แหงตกไก่ครับ อือหือ เหมือนมาใส่เบ็ดกบเลยเนาะ ไป ไปเบิ่งอีกครับ มันกลมยาก เดี๋ยวเราย่างเบิ่งซะก่อน อันตรายแน่ครับ เพราะว่าฝั่งนี่ก็ เป็นฝั่งที่พังลงเรื่อยๆครับ นี่ครับ อาจจะเป็นประมาณนี้ครับ ฝั่งก็จะพังลงไปแบบเรื่อยๆครับ นี่เป็นแม่น้ำกกครับ ไป เดินไปอีก โอ้ เดินใกล้ใกล้มากบ่ได้เด้นี่ <laughs> เรียบร้อยเลย นี่แหละครับ เรียบร้อย หลังสุดท้ายของเรากับหลังนี้แหละครับ ไปผมขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนเดี๋ยว สิไป เดี๋ยวขึ้นไปเทิงๆเดี๋ยวผมจะ ถ่ายอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเก็บเบ็ดสักครู่ครับผม เรียบร้อยครับท่านผู้ชม บ่ค่อยหมานครับ <laughs> น้ำกระบกเร็วครับ คนเฮาจะบ่เอาสามารถเอาชนะธรรมชาติได้ครับ แต่ผมก็สิบ่โทษ ว่า ธรรมชาติเฮ็ดให้ผมบ่ได้ปลา บ่เป็นหยังครับ มันอาจจะเป็นที่ตัวเฮาที่เฮาบ่หมานก็ได้ครับมื้อนี้ คลิปหน้าครับ คลิปหน้า ติดตามครับ ฝากติดตามกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ทริปหน้าจะไปไหน จะไปหาปลาแบบใด ไปหมายหยัง ไปหากินแบบใด ฝากกดติดตามในเด้อครับ ฝากติดตามช่องน้อยๆนี้ไว้ในเด้อครับ บ่ว่ามา จะเร็วแค่ไหน แต่ก็บ่สามารถชนะล่าได้ครับ เพราะว่าล่าไปก่อนครับ สวัสดีครับ